อ้ำอ้ำหอมนมมากเลย หอมนมมากเลยครับ เก่งครับ เก่งครับถ้าหนูจะอ้ำแบบนั้นเก่งมาก
อุ้ย กินได้ด้วยเหรอชิณะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ค่อยๆ ไม่ต้องกลัว
<laughs>
แม่อยู่นี่ ค่อยๆลองซิ เอ๊ะ มันคืออะไรนะ
เอ้ยโอ้โหดูดด้วยอร่อยเหรอ
มันคืออะไรนะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไหนลองซิ มันคืออะไรนะ
อร่อยอร่อยอะ
อร่อยเปล่าลูก เขาเรียกว่าชามนะลูกนะ ชามนะลูก ภาษาอังกฤษว่าไง roll
ชามสองใบอ่ะ
bowl bowl
<laughs>
อันนี้เขาเรียกว่าชามนะครับ ชามพลาสติกนะลูกปลอดภัย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อันนี้นะลูก อันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าช้อน ภาษาอังกฤษว่า spoon ช้อนเนี่ยให้หนูลองจับดูหนูไม่ต้องกลัว ให้หนูลองจับก่อน แต่เดี๋ยวแม่ป้อนแต่ให้หนูคุ้นเคยก่อน อ่ะให้หนูคุ้นเคย นี่ช้อนยังไม่กล้าใช่ไหมอะไรมันแปลกๆไม่เป็นไร อ่าหนูกินข้าวนะลูกคำแรกของหนูนะครับ เป็นข้าวบดกับนมแม่ที่หนูคุ้นเคย อุ้ยนมแม่หอมเลยเนี่ย ไม่มีข้าวเลยมีแต่นมเห็นไหมเนี่ย เอาละนะ เป็นช้อนซิลิโคนนะครับ หนูไม่ต้องกลัวลองแตะๆก่อน ลองก่อนนะใจเย็นๆนะครับ
ชินะ
ลองก่อนนะครับ
มัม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 
ลองก่อนนะครับ
มัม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 
อ้ำอ้ำก่อน อ้ำอ้ำก่อน
อะไรอันนี้อะไรอะไรอะไรมันไม่ให้กินอะไรนะ
อ้ำอ้ำก่อน อ้ำอ้ำหอมนมมากเลย หอมนมมากเลยครับ เก่งครับ เก่งครับถ้าหนูจะอ้ำแบบนั้นเก่งมาก
อุ้ย กินได้ด้วยเหรอชินะ
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ค่อยๆ ไม่ต้องกลัว
<laughs>
แม่อยู่นี่ ค่อยๆลองซิ เอ๊ะ มันคืออะไรนะ
เอ้ยโอ้โหดูดด้วยอร่อยเหรอ
มันคืออะไรนะ
อร่อยไหมอร่อยไหม
ไหนลองซิ มันคืออะไรนะ
อร่อยอร่อยอ่ะ
อร่อยเปล่าลูก
อ้าว <laughs> ยังไม่กินเหรอคำแรกเหรอ
ยังไม่ชินเนาะอ่ะลอง อ่ะลองไปลองไป ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรเก่งมากแล้ว
เนี่ยลองอีกครั้งสักคำหนึ่งเอาสักคำหนึ่ง
เปิดใจให้เนาะเปิดใจให้เนาะ เปิดใจให้เนาะ แม่บี้ให้จนแบบทั้งบดทั้งบี้แล้วนะลูก
อะไรลองอีกสักคำหนึ่งนี่สักคำหนึ่ง
อืมหอมนมจังเลยเนี่ย หอมนมแม่ที่สุดในโลกเลย
อืมอีกสักคำหนึ่ง
อ้ำอ้ำลูก อ้ำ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 ก่อน ชินะครับ อ้ำอ้ำก่อนลูก
เอาเอาก่อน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 อ่ะ
อ่าไม่บังคับนะ ชินะอ้ำอ้ำลูก คำที่สองของหนูเป็นยังไงนะ คำที่สองของหนู
เอาเลยเอาเลยมาแล้วมาแล้วคำที่สอง
คำที่สอง
อื
เอ๊ะ มันเป็นยังไงวะ
ม
เอ๊ะ มันเป็นยังไง
อืมเออเออนั่นแหละถูกต้อง
มันเป็นยังไง อ่ะ ลองก่อนลูก ไม่เป็นไร สบายสบายไม่บังคับนะลูกนะ จะกินก็กิน
อื
ไม่กินก็ไม่กิน
มอืมอร่อยนะอร่อยนะ
ลองไหม เอ๊ะ นมแม่มันยังไงนะ
อืมนี่มีหยุยหยุยเหรอลูกมีหยุยหยุยเหรอ
นมแม่มันยังไงนะ
โอเค
ไหนลองดูซิ
กินข้าวไปกินข้าวกันไปนะ